สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะเอาละค่ะแม่ๆครูก้อยนั่งอยู่กับแพทย์หญิงคนสวยคนเก่งแห่ง GFC Clinic นะคะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic หรือหมอมิ้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณหมอวันนี้มีคำถามที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะแต่เป็นในลักษณะของเอสโตรเจนต่ำ
ค่ะ อ่า
อยากจะทราบว่าผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนต่ำส่งผลต่อภาวะมีบุตรยากหรือไม่อย่างไรคะคุณหมอ
อืมก็ทีนี้ต้องเริ่มจากบางคนอาจจะไม่ยังไม่รู้จักว่าฮอร์โมนตัวนี้คืออะไรใช่ค่ะจริงๆง่ายๆเลยคือฮอร์โมนเพศหญิง
เอสโตรเจนคืออะไรโอเคค่ะ อืม
นะฮอร์โมนเพศหญิงของร่างกายเราหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรน
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้วันนี้เรามาเจาะจากตัวเอสโตรเจน
เอสโตรเจนค่ะ
ค่ะก็คือเขาก็เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากรังไข่ของเราเนี่ยแหละซึ่งจะมีอยู่ตลอดในร่างกายเราทีนี้แต่ละช่วงของรอบเดือนก็จะมากจะน้อยแตกต่างกันไปนะก็คือเหมือนกับขึ้นอยู่กับขนาดของฟองไข่
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อย่างเช่นว่าตอนที่เรามีประจำเดือนเนี่ยฟองไข่จะเล็กๆระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเป็นช่วงที่ต่ำที่สุด
อืม ค่ะ
ของรอบเดือนทีนี้พอไข่โตขึ้นเรื่อยๆตัวเอสโตรเจนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันจนไข่ตกก็จะค่อยๆลดระดับลงวนเป็นวงจรไปอย่างนี้อืม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็แสดงว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่เรามีประจำเดือนก็คือเราไม่ท้องไข่มันก็เริ่มมีไข่ใหม่ก็คือไข่เล็ก
อืม ใช่ ใช่
เอสโตรเจนก็ยังน้อยอยู่
นะคะ
แต่พอไข่มันโตไปเรื่อยๆก็เพราะว่า มันจะมาตกอีกรอบหนึ่งในช่วงกลางรอบเดือนถูกไหมคะเอสโตรเจนก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปด้วยแต่พอมันตกไปแล้วเอสโตรเจนก็ลดลงอีกก็วนลูปแบบนี้
อืมอืม ใช่ค่ะ ด้วย ต่ำลงใช่ วนเป็นนี้ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิง ถูกผลิตมาจากรังไข่
รังไข่อ่า
นะคะของผู้หญิงเราค่ะ
ค่ะ
แล้วลักษณะของผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะสมดุลน่ะ
อืม
ลักษณะของผู้หญิงจะต้องมีลักษณะยังไงอะคะคุณหมอ
อืมจริงๆก็ถ้าพูดถึงธรรมชาติของฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือไปตามวัยของผู้หญิงเราเลยนะในช่วงเด็กๆที่ยังไม่เข้าสู่วัยรุ่นยังไม่มีประจำเดือนก็จะฮอร์โมนตัวนี้ก็ยังไม่เริ่มทำงาน
อืม ค่ะ ไม่ แสดงอิทธิพลมากค่ะ
ใช่ใช่ก็จะอยู่แบบ baseline ต่ำๆอยู่เมื่อไหร่ที่เริ่มมีประจำเดือนเนี่ยแหละค่ะก็จะเริ่มมีการผลิตฟองไข่ระดับเอสโตรเจนก็จะมากขึ้นก็จะสังเกตว่าผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นสาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เริ่มมีความ
อาการของผู้หญิงก็มากขึ้นอาการผู้หญิงคือยังไงนะมีหน้าอกใช่ไหมคะ
อา <laughs> ใช่ใช่
เอวคอดสะโพกผายเสียงเป็นแบบเสียงผู้หญิงเสียงแห้ลมอย่างนี้เป็นต้นเปล่งปลั่งนี่คือ
อา สาวๆแล ว ผิวพรรณอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ลักษณะของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะแล้วมันก็จะเริ่มลดลงด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก็คือเมื่ออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะก็อาจจะ
มากขึ้น สักเท่าไหร่คะหมอ บางทีเราจะได้รู้ว่ามันลดเร็วไปไหมอะไรอย่างนี้
จริงๆจะว่าไปก็พอเริ่มสักเข้าเลข4
อืม
เลข4เนี่ยค่ะก็เริ่มจะเริ่มต่ำๆลงแล้ว
โอเค อืม
หลายคนจะสังเกตว่ารอบเดือนจะเริ่มแปรปรวนสั้นบ้างยาวบ้าง
อืม ค่ะ
ก็เกิดจากฮอร์โมนนี่แหละที่มันไม่สมดุล
ค่ะ
ก็จะค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆพอจนเมื่อไหร่ที่เรียกว่าเข้าวัยทอง
อืม ค่ะ
นั่นคือเราแทบจะไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในร่างกายแล้ว
อืมคือเริ่มจะหายไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าผู้หญิงอายุ40กว่าสังเกตถ้าจากผิวพรรณก็คือเริ่มเหมือนกับไม่ได้เปล่งปลั่งเต่งตึงเริ่มมีความเหี่ยวความสากบ้างแล้วก็ประจำเดือนก็
ใช่ อาจจะเริ่ม อื ม
บางทีกระปิบกระปรอยมาน้อยไม่ได้มาเหมือนปกติเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นหรือว่าอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะโอเคแล้วเราสังเกตอาการได้ยังไงคะคุณหมอบางทีอายุยังไม่ทันถึง40แต่ว่าอาการพวกนั้นบางทีแบบมันเริ่มมาเร็วอะแล้วเราจะรู้ตัวเองได้ยังไงว่าเอ้ยหรือว่าฉันเป็นประเภทเอสโตรเจนต่ำ
ใช่ค่ะ ใช่เลย อืม อ่า อืมเขาเรียกว่าคือภาวะเอสโตรเจนต่ำเนี่ยหลายคนอาจจะบอกยากก็คือเขาอาจจะเรียกว่าภาวะรังไข่เริ่มเสื่อมก่อนวัย
ค่ะ อืมค่ะ
ปกติรังไข่จะเสื่อมพูดง่ายๆก็คือคนเข้าวัยทองนั่นแหละผู้หญิงไทยโดยเฉลี่ยทั่วไปก็คือที่50ปี
อืม อื
แต่ถ้าเมื่อไหร่บางคนรังไข่เสื่อมเร็วเช่น 30ปลายๆหรือ40เริ่ม
ม เร็วกว่านั้น ก็เริ่มแล้วนะอืม
ใช่คำว่าเริ่มออกอาการเนี่ยค่ะอย่างแรกก็จะเกิดจากประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยแหละพอช่องคลอดเริ่มแห้ง
อืม เหมือนที่คุณหมอบอกอืมค่ะ อ๋อช่องคลอดแห้งอาการที่สองค่ะ
อ่า ใช่สมมติเวลาแบบมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรก็อาจจะรู้สึกไม่ปกติละ
รู้สึก รู้สึกเจ็บบางคนที่รู้สึกตอนมีเพศสัมพันธ์หรือบางคนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศได้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ อา ใช่ค่ะเป็นได้นะแล้วก็ผิวพรรณก็จะเริ่มแบบเหี่ยวง่ายอะไรง่ายเป็นผื่นแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นเกี่ยวข้องกับการที่เอสโตรเจนมันต่ำลงด้วย
อืม อืม แล้วพวกอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
มีผลเหมือนกันค่ะแต่อันนั้นมันจะเป็นในลักษณะที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองแล้วจริงๆ
อืม อืมอาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งพวก
ถึงจะเริ่มมี
FSH
ด้วยค่ะด้วย
เข้ามากระหน่ำด้วยโอเคอันนี้จะพูดถึงเอสโตรเจนโอเคค่าเท่าไหร่คะคุณหมอถึงจะประเมินว่าเอสโตรเจนต่ำ
ใช่ ใช่ อืม ถ้าเจาะเลือดช่วงมีประจำเดือนค่าจะอยู่ประมาณ20-80เป็นช่วงปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มน้อยกว่า20อะค่ะ
ค่ะ อื ม อื
เราก็ต้องเริ่มแบบเอ้ยเฝ้าระวังแล้วคนนี้เริ่มมีผลิตเอสโตรเจนได้น้อยและรังไข่เริ่มเสื่อมแล้วซึ่งปกติจริงๆเราก็จะเช็คไปพร้อมกันกับตัว
ม อื ม อืมค่ะ
FSH แหละมันก็จะไปด้วยกันใช่
อืมคือดูคู่กันอืมโอเคแล้วก็ต่ำขนาดไหนถึงขั้นฟันธงว่ากำลังจะหมดเอสโตรเจนหรือว่าเข้าสู่วัยทอง
ค่ะ วัยทองเวลาเราจะวินิจฉัยว่าเป็นวัยทองอะค่ะเราจะใช้2ตัวก็คือ FSH กับ
ค่ะ ค่ะ
Estradiol อย่างที่บอกนะ
อืมค่ะ
FSH เนี่ยถ้าเมื่อไหร่เริ่มมากกว่า20นี่คือเข้าเกณฑ์วัยทองแล้ว
เข้าเกณฑ์แล้ว
ใช่ถ้ามากกว่า40นี่คือวัยทองแน่ๆ
ฟันธงเลย
ใช่ฟันธงเลย
รังไข่เสื่อมแล้วนะคะถ้า40เนี่ยนะคะ
ใช่แล้วก็ประกอบกับ Estradiol ที่น้อยกว่า5
ค่ะ อืมโอเค
น้อยกว่า 5
ก็คือเอสตราไดออลน้อยกว่า5แล้วก็ FSH เนี่ย40อันนั้นคือวัยทอง
อืม ใช่ ค่ะ
รังไข่เสื่อมบางทีอาจจะแทบจะไม่มีการผลิตไข่แล้วหรือบางคนประจำเดือนหายแล้ว
อืม ใช่ มีเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้นะคะโอเคอันนี้คือพูดแต่เอสตราไดออลหรือว่าเอสโตรเจนนะคะคุณหมอแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอสโตรเจนเนี่ยต่ำกว่า20
<laughs> อืม ค่ะ
ในช่วงที่มีประจำเดือน
อืม
เรามีวิธีแก้ไข ป้องกันยังไงได้บ้างให้เรากลับมาแบบมีเอสโตรเจนอยู่ในช่วงที่ปกติอะค่ะ
จะว่าป้องกันเนี่ยยากเลยนะเพราะว่าพอจุดที่เรารู้ว่าเรามีภาวะเอสโตรเจนต่ำคือมันไปแล้วใช่
อ๋อคือเรารู้คือไปแล้ว โอเค
กู่ไม่กลับแล้วพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าพอในจุดที่เรารู้แล้วอ่ะเราก็ต้องพยายาม maintain ให้มันเท่ากลับมาเท่ากับวัยปกติของเรา
อย่าให้มันมากไปกว่านั้นเพราะบางทีจะดึงกลับให้มันถอยกลับมาตอนคุณเป็นสาวมันทำยากแต่อย่าให้มันไปเร็วกว่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ อาค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องใช้เป็นลักษณะฮอร์โมนทดแทน
ค่ะ
ทีนี้ฮอร์โมนทดแทนก็มีหลายกลุ่มอะค่ะอาจจะใช้เป็นเหมือนคนที่เป็นเข้าวัยทองแล้วก็ได้หรือบางคนก็จะใช้เป็นยาคุมกำเนิดก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณหมอเขาก็จะดูให้เหมาะกับช่วงอายุ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ยาทดแทนก็คือเป็นเอสโตรเจนคล้ายๆยาคุมเหรอคะคุณหมอ
คล้ายๆค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ากินให้ง่ายเลยก็คือกินเหมือนแบบเป็นปรับ cycle ไปคล้ายๆยาคุมซึ่งยามันก็จะมีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนรวมกันอยู่
เป็นยารวมชนิดรวม
ใช่ชนิดรวม
แสดงว่าถ้าเรากินปรับเอสโตรเจนในช่วงนั้นเราก็ไม่มีลูกสิคะหมอ
อืม อ่า
เพราะมันเหมือนเป็นยาคุม
คือถ้าเป็นตัวอย่างเช่นนะ
ค่ะ
ตัว Cyclo-Progynova อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนที่รวมกันในโดสต่ำยังไม่มีฤทธิ์คุมกำเนิด
ยังไม่ถึงขั้นกดการตกไข่
ใช่ก็คือปรับประจำ
แค่ปรับ balance
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งว่าคุณแม่จะควรจะทานชนิดไหนถ้าคุณแม่ยังอยากที่จะปล่อยมีน้องไม่ใช่ไปกิน่ชนิดที่เป็นแบบยาคุมเลยอันนั้นไข่ไม่ตกเรา
อืมอืม อืม ใช ก็คุมกำเนิดไปเลย
ก็คุมกำเนิดไปเลยอันนี้คุณหมอจะเป็นคนสั่งแล้วก็วินิจฉัยดูลักษณะอาการว่ามันเอสโตรเจนต่ำมากต่ำน้อยอะไรแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ถึงขั้นต่ำขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับฮอร์โมนทดแทน
<laughs> ไม่จำเป็นใช่ค่ะ
เราดูแลในเรื่องของอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพออะไรอย่างนี้พอจะช่วยได้ไหมคะ
อันนั้นก็อาจจะช่วยในเรื่องของอาการไม่ให้มากขึ้นมากกว่าแต่ว่าถ้าในแง่ของดึงให้เอสโตรเจนสูงขึ้นก็คงยากจริงๆ
ยากนะคะโอเคคราวนี้คนที่มีเอสโตรเจนต่ำคุณหมอเวลาเขามาทำเด็กหลอดแก้วอะค่ะนะคะ
อืม อืม
มันมีผลยังไงต่อการให้ยาหรือมีผลเอฟเฟกต์ยังไงที่จะทำให้การประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นไปได้มากหรือน้อย
อืมอืม
ถ้าเขาเอสโตรเจนต่ำมาตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่แจ้งเบื้องต้นว่าภาวะเอสโตรเจนต่ำมักจะมาพร้อมกับภาวะรังไข่เริ่มเสื่อมนะคือจุดเนี้ยกลุ่มเนี้ยก็จะมีลูกยากอยู่แล้วแหละด้วยตัวเขาเองถึงแม้มาทำการรักษาด้วยเด็กหลอดแก้วก็ยังจะค่อนข้างยากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคือการกระตุ้นก็คงจะต้องใช้โดสยากันเยอะหน่อยใช่เพื่อทำให้ไข่ที่มีอยู่น้อยแล้วอะโตขึ้นมาได้ทั้งหมด
ที่สูง ใช่ไหมคะ แสดงว่าหนึ่งก็คืออาจจะต้องใช้โดสยากระตุ้นเนี่ยสูงกว่าคนอื่นเขา
อืม ใช่ค่ะใช่
นะคะแล้วถ้าสมมุติว่ากระตุ้นไม่ขึ้นเพราะเคยมีหลายเคสที่ถามมาที่ครูก้อยนะคะเขากระตุ้นไม่ขึ้นเลยค่ะคุณหมอโดสยาสูงแค่ไหนก็กระตุ้นไม่ขึ้นอันนี้หมายความว่าเขาเก็บไข่ไม่ได้หรือเปล่าคะ
อืม ใช่ค่ะ คือส่วนหนึ่งต้องดูด้วยว่าที่กระตุ้นไม่ขึ้นคือมีไข่ตั้งต้นหรือเปล่า
ค่ะ
อันที่สองคือคนที่บางคนมีไข่ตั้งต้นจริงแต่ว่า
เอสโตรเจนไม่ขึ้นเลย
คุณภาพไม่ดีแล้วคือไข่มันไม่ตอบสนอง
ไม่ตอบสนองต่อยาที่ฉีด
ยากระตุ้นแล้ว
จริงๆแล้วไอ้ตรงฟองไข่มันจะมีตัวตอบสนองต่อยาต่อตัวรับยาต่อฮอร์โมนซึ่งบางทีถ้าตัวรับยานั้นมันไม่รับฮอร์โมนก็หมายความว่าเหมือนก็เราก็ใส่ไปแล้วใส่ทิ้ง
ตัวรับยา ใช่ค่ะ อืมประมาณอย่างนั้น
มันก็ไม่ตอบสนองโอเคนะคะโอเคฟังดูแล้วเดี๋ยวมีทางออกอะไรบ้างไหมคะหมอ นอกจากเพิ่มโดสยา
สั่งออกยากนิดนึงค่ะ
นอกจากเพิ่มโดสยา
ก็คือเนาะอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่ายุทธวิธีที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการรักษาในภาวะรังไข่เสื่อมหรือเอสโตรเจนต่ำนะคะแล้วก็อีกทีนึงถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะด้วยไข่ตัวเราเองบางทีบางคนก็ไปใช้ไข่บริจาคก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนั้นคืออาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้ามันกระตุ้นไม่ขึ้นจริงๆนะคะหรือถ้าสมมติว่ากระตุ้นรอบนั้นแล้วมันไม่ขึ้นจริงๆปกติคุณหมอจะยุติเลยไหมคะให้ไปพักไปเบรกก่อนหรือว่ายังไงคะ
เลือกสุดท้ายละ อืม อ่า มีเหมือนกันนะถ้ากระตุ้นเราไม่ตอบสนองไม่มาเลยไข่ไม่ขึ้นเราก็ให้พักก่อนระหว่างพักเราก็อาจจะปรับฮอร์โมนให้เขาเช่นเนี่ยให้ยาปรับพวกไซโคโปรไกโนวาหรือบางทีเป็นเทสโทสเตอโรนเจลอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อช่วยเพิ่มเรียกการเรียกไข่ตั้งต้นกลุ่มใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่อยมาเริ่มเข้าสู่กระบวนการกระตุ้นกันใหม่เพราะบางทีถ้าเรามาเก็บโดยที่ไข่มันไม่โตมันก็เหมือนกับเสียต้องดมต้องสลบอะไรเสียเวลาไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็ไปพักก่อนแล้วกันนะคะโอเคสำหรับคุณแม่ที่เอสโตรเจนต่ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณอะไรเริ่มส่อมานี่จริงๆแนะนำพบคุณหมอนะคะแล้วก็ลองเช็คเลือดผลเลือดเลยก็จะได้รู้ว่าเราเป็นคนที่เอสโตรเจนต่ำไหมจะได้ไหวตัวทันนะคะบางทีพฤติกรรมอาหารการกินต่างๆการนอนการพักผ่อนความเครียดเราจัดตรงนั้นได้ก็จัดไปส่วนในเรื่องของการรับยาเดี๋ยวคุณหมอเขาจะพิจารณาเองว่าเป็นเคสที่ต้องรับฮอร์โมนระดับไหนประเภทไหนส่วนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะถ้าเอสโตรเจนต่ำคุณหมอก็อาจจะให้โดสยาเยอะนิดนึงแล้วก็
<chuckles> อืม
follow ดูฟองไข่แล้วก็เจาะฮอร์โมนร่วมด้วยขณะที่เราเพิ่มโดสยา
ฟองไข่ค่ะ อืมอืม กระตุ้นกันอยู่ค่ะ
นะคะว่ามีการตอบสนองนะคะต่อยาฮอร์โมนหรือไม่นะคะโอเคสำหรับแม่ๆที่มีเอสโตรเจนต่ำก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะก็เข้ามาปรึกษาแพทย์นะคะลองดูว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยได้บ้างบางทีคุณหมอให้ปรับยาฮอร์โมนก่
อ่า
อนกระตุ้นไข่ก็จะได้ผลดีขึ้นนะคะ วันนี้ครูก้อยขอขอบคุณข้อมูลความรู้จากหมอมิงมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ